หน่วยที่ 2 ตรรกศาสตร์กับระบบคอมพิวเตอร์ เรื่อง Logic Gate Logic Gate เบื้องต้นประกอบไปด้วยดังนี้ 1. AND Gate 2. OR Gate 3. NOT Gate 4. NAND Gate 5. NOR Gate 6. Exclusive OR Gate 7. Exclusive NOR Gate ค่ะ สำหรับแต่ละเกตต่างๆนะคะ เราสามารถอธิบายตามรูปภาพและการเขียนตารางค่าความเป็นจริงได้ดังนี้ค่ะ เครื่องหมายนะคะของ AND Gate ค่ะ เราจะใช้เป็นเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะ และรูปภาพนะคะก็ตามที่เห็นเลยว่าเราจะมีสัญญาณเข้านะคะ 2 สัญญาณ และเราก็จะมีสัญญาณออกเพียง 1 สัญญาณค่ะ เราสามารถเขียนค่าความเป็นจริงได้ดังนี้นะคะ การเขียนวงจรลอจิกนะคะ เราจะใช้นะคะเลข 0 กับเลข 1 นะคะ เป็นตัวแทนบอกนะคะ สัญญาณเข้าสัญญาณออกนั่นเองค่ะสำหรับ AND Gate นะคะ จะเป็น 1 นะคะ ต่อเมื่อ 1 กับ 1 มาเจอกันนะคะ หรือจะไม่ง่ายเลยว่าสัญญาณเข้าเป็น 1 ทั้งคู่นะคะ สัญญาณออกก็จะเป็น 1 เสมอนั่นเองค่ะ สำหรับ OR Gate นะคะ OR Gate นะคะ เราก็สามารถเขียนสัญลักษณ์นะคะ ได้ดังนี้ค่ะ พร้อมทั้งเขียนเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายเราจะใช้บวกนะคะ ในการแทนนะคะ OR Gate ตั้งตารางนะคะ เราจะเขียนนะคะ ก็คือมีสัญญาณเข้าอยู่ 2 ค่าเช่นกันค่ะ เราก็มาแจกแจงนะคะ ว่ามีสัญญาณเข้าอะไรบ้างนะคะ สัญญาณออกให้จำไว้เสมอค่ะว่าจะเป็น 0 เสมอค่ะ เมื่อ 0 บวก 0 หรือ 0 อ 0 มาเจอกันนั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็น อ นั่นเองนะคะ สำหรับ not gate ค่ะ not gate เนี่ยง่ายมากนะคะ รูปภาพนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลางนะคะ และเครื่องหมายเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องหมายของ bar นะคะ แทน ขีดอยู่บนสัญลักษณ์นะคะ หรือตัวอักษรข้างบนนั่นเองนะคะ not gate ก็คือเป็นผลตรงกันข้ามค่ะ ถ้านะคะ input ของเรานะคะเป็น 0011 นะคะ output ก็จะเป็น 1100 ถ้า input ของเราเป็น 0101 นะคะ output ก็จะเป็น 1010 นั่นเอง พูดง่ายๆคือเป็นผลตรงข้าม ถ้า in เป็น 1 out ก็ต้องเป็น 0 นะคะ อันนี้เป็นทิปความนะคะจำง่ายๆเล็กน้อยให้นักเรียนจำไว้เสมอว่า ถ้านักเรียนเจอเครื่องหมาย and นะคะ หรือสัญลักษณ์ที่เป็นจุดเนี่ย ให้จำไว้ว่า output เนี่ยมันจะออกมาเป็น 1 เสมอ ก็ต่อเมื่อ input เป็น 1 ทั้งคู่ค่ะ OR gate นะคะ เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ จะเป็น 0 เสมอค่ะ ก็ต่อเมื่อเรามี input เข้าที่เป็น 0 ทั้งคู่นั่นเอง ส่วน NOT gate นี่ง่ายมากค่ะ ก็คือเป็นผลตรงข้ามเสมอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมาต่อกันนะคะสำหรับในส่วนที่เหลืออีก 4 เกตนะคะ แต่ยังไงนักเรียนก็ยังสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่ www.lmsreviewlogic.com ค่ะ